สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบสามนะ เดี๋ยวตอนนี้มีขบวนรถเข้ามานะครับ เดี๋ยวชมรถไฟกันก่อนนะครับ สามแปดและสี่หกนะ ที เอส วาย ห้าสองสามห้านะครับ โอ้ แดดจัดนะ ไปยืนนอกนู้นไม่ได้เลย นี่ช้ามาตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี้สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกและสถานีปะนังเบซาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกพ่วงรวมกันมาครับ
สุไหงโกลกปะดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ๋อผิดเวลาไปเยอะนะครับ ประมาณ แปดสิบ ป่านะ หลายๆขบวนในวันนี้ก็ล่าช้าเยอะนะครับ อย่าง หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่ก็เป็นร้อยเลย แล้วก็ สามสอง เมื่อช่วงก่อนหน้านี้รู้สึกจะ ห้าสิบ ฝ่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทาง ใจจริงทีแรกนะ ผมตั้งใจว่าจะเดินทางกับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะเพื่อเข้ากรุงเทพนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ล่าช้าเยอะนะครับ ถ้าเกิดรออยู่ที่ราชบุรีนี่ต้อง โอ้ น่าจะอีกประมาณ สองชั่วโมงนะ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไป กับ สองห้าสองก่อนนะครับ
จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและนครปฐมเป็นชาลาที่สอง
นะครับเดี๋ยวส่งขบวนที่ สามแปด และ สี่หก กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปกับ สองห้าสอง ก่อน เดี๋ยวผมไปลงที่นครปฐมนะครับ อ่า ได้ไปเยี่ยม ชมสถานีรถไฟนครปฐมด้วยนะ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้นะ <laughs> ขี้เกียจรออยู่ที่ราชบุรีนะครับ โอ้โห ผู้โดยสารนี้เบื่อเลยนะครับ รถช้าเยอะนะ ร้อยนาทีนะครับตอนนี้ อ่า แปดสิบแปด นะครับ ขออภัยนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะ ที่ช้าร้อยนาทีนะ เดี๋ยวนี้ราชบุรีก็ มี เดี๋ยวนี้ราชบุรีก็มีอะไรรปภแล้วนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ใครเรียกผมนะ ยกมือใหญ่นะ <laughs> อยู่บนรถ เฮ้ยมองไม่เห็นหน้านะครับ จริงๆตอนนี้สองห้าสองก็มาเลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ บ้านคูบัวนะก็โดนสามแปดแซงมานะครับ เดี๋ยวต้องรอทางสักพักนะครับ สองห้าสองถึงจะมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ชมการเดินทางกันนะครับกับขบวนที่สองห้าสองนะ จากราชบุรีไปนครปฐมนะครับ ธรรมดาที่สองห้าสองนะครับ เอารถน้อมสี่สองสองแปด อ่าครับเดี๋ยวเราเดินทางขบวนนี้นะครับประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีวันนี้ไปลงที่นครปฐมนะ โอ้วันนี้วันหยุดนะครับคนก็เยอะหน่อยโอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปขึ้นรถนะครับ สิบนาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็จอด รอทางขบวนที่สามแปดและสี่หกอยู่นะ สิบนาทีแล้วนะครับยังไม่เคลื่อนขบวนออกนะ เนี่ยพอขบวน หน้ามีความล่าช้านะครับขบวนต่อๆมาก็จะ ล่าช้าตามไปด้วยนะครับเพราะว่าต้องรอทางนะ ก็เราต้องรอให้ สามแปดและสี่หกนะครับ วิ่งหนีออกไปไกลๆก่อนนะ เราถึงจะออกตามไปได้นะครับ ในส่วนของขบวนที่สองห้าสองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรี ออกต้นทางจากประจวบนะครับสี่นาฬิกาสี่สิบ ตามกำหนด มาถึงที่ราชบุรีแปดนาฬิกาสิบสามนะครับ แล้วก็ปลายทางที่ธนบุรีก็ สิบนาฬิกาสามสิบนะ แล้วตอนนี้ก็น่าจะล่าช้าประมาณสามสิบแล้วนะครับ
ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียน และโพธารามเป็นสถานีต่อไป
ไปครับออกเดินทางกันนะครับ ปลายทางนครปฐมนะครับ โอ้ยท้องฟ้าสวยงามเลยครับวันนี้ เอ็น เอ นะ ก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ จากราชบุรีไปนครปฐมนะครับ ก็นานจะได้วิ่งผ่านสะพานจุฬาลงกรณ์สักทีนะครับ บ้านกล้วยนะครับ ถ้าวันนี้ก็เป็นการนั่งรถไฟขึ้น มาทางด้านนี้นะครับเป็นโอ้โหในรอบ สามเดือนกว่าเลยนะ ไม่ได้นั่งรถขึ้นมาทางนครปฐมทาง เส้นทางนี้เลยนะ ไม่น่าจะมีผู้โดยสารนะบ้านกล้วยนะ เงียบๆนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้ก็จะเขียวๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะ เเห็นความชุ่มชื้นนะครับสถานีรถไฟเจ็ดเสมียนนะ โอ้วันนี้แดดค่อนข้างจัดเลยนะครับ ใหญ่โตเหมือนกันนะเหมือน คล้ายๆบ่อตะคอนะครับมีสามรางนะ ต่อไปก็โพธารามนะครับ ก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ราชบุรีถึงนครปฐม อ่าสถานีหลังเก่านะครับเจ็ดเสมียน ยังอยู่นะครับแต่ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นเต็มหมดแล้ว ไม่มีคนดูแลนะ โอ้ยหมอนเต็มแล้วครับตรงนี้ เขาจอดโพธารามนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้ชานชาลาไหมนะโพธารามนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ใช้สถานีหลังไหม้แล้วนะครับ ผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรนะน่าจะรอสองห้าห้านะ อุ้ยสองหกสองก็เยอะอยู่ อาทิตย์ที่แล้วผมก็เพิ่งมา ถ่ายคลิปที่โพธารามไปนะ อ๋อมีของลงด้วยนะครับ นะครับน่าจะเรียบร้อยแล้ว เดินทางกันต่อนะ จะเข้าบ้านโป่งนะครับ โอ้โหขึ้นกันเยอะเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง ต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์สุดปลายทางสถานีธนบุรีส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางลาน สถานีพรหมเดชเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟ
หนองปลาดุกนะครับสถานีต่อไปนะ สี่จุดห้า กิโลนะครับ สถานีเก่านะครับเมื่อสักครู่นะ ทางไปน้ำตกนะครับรางที่เห็นอยู่ข้างหน้านะ กาญจนบุรีนะครับ โอ้ยกระเด้งกระเด้งกระเด้ง น่าจะเป็นสองห้านะ วิ่งผ่านไปมาสักครู่นะครับ ธนบุรีหลังสวนนะครับ จอดรอทางรถน้ำตกนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ จะมาถึงแล้วนะ ธนบุรีน้ำตกนะครับ ไม่ค่อยมีคนนะวันนี้ สงสัยไปรถนำเที่ยวกันหมด เวลามาเจอกันตรงนี้เป๊ะเลยนะครับ ใช่ครับเดินทางเข้าสถานีรถไฟ ชุมทางหนองปลาดุกนะ ชุมทางหนองปลาดุกนี้นะครับก็เป็น ชุมทางสามเส้นทางนะ เดินทางไปสายใต้ สายน้ำตกกาญจนบุรีนะครับแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็ไปสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะได้เห็นนะเส้นทางที่ไปสุพรรณบุรีนะ นู่นนะครับเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะ โอ้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ นะครับทางนั้นนะครับไปสุพรรณบุรีนะครับเจ็ดสิบแปดกิโลนะ นี่ตรงนี้น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีรถไฟวิ่งเข้าไปนะครับจะไปแค่วันอาทิตย์นะแล้วตอนเช้าวันจันทร์ก็จะกลับออกมานะครับ ขบวนรถสุพรรณบุรีนะ นี่ตรงนี้มันรวมกันเลยนะครับสามรางนะ ก็จอดแต่รถธรรมดาแล้วก็รถชานเมืองนะครับ รถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษไม่มีจอดนะชุมทางหนองปลาดุกนะ โอ้ตรงนี้ร่มดีจัง โอ้ย สวัสดีครับ <laughs> เออ เจอนายเดชนะครับ แต่ก่อนอยู่ที่คูบัวนะตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ หนองปลาดุกนะครับ เดินทางต่อนะครับ อ้าวตอนนี้ <laughs> ร้านข้าวแกงเข้ามาอยู่ในสถานีหลังเก่าแล้วนะ ข้าวแกงกระทงนะครับ <laughs> ย้ายร้านเข้ามาอยู่ในสถานีเลยนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ย ข้าวแกงกระทงนะสิบบาทนะครับ เตรียมตัวลงรถนะครับจะถึงปลายทางแล้วละ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ น่าจะลงกันเยอะนะนครปฐมเนี่ย โอ้ยคนเยอะแยะเลย
ขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please, welcome to Nakhon Pathom
ลงก็เยอะ
Station. Please check your belongings before leaving the train.
รอขึ้นก็เยอะนะครับ
The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again.
เฮ้ยมีรถไฟมานะครับ
Thank you.
เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอส่งขบวนที่ สองห้าสองก่อนนะครับ เอ๊ะด้านหน้าเหมือนมีรถไฟมานะ โอ้ กระเป๋าผมแตกไปแล้ว <laughs> ช้ายี่สิบกว่านาทีนะครับ โอ้ยตอนนี้ อ้อรอบที่แล้วผมมาชานชาลายังทำไม่ถึงตรงนู้นนะ โอ้นี่ยาวไปยันนู่นแล้วนะครับนู่น ตอนนี้จะข้ามสงสัยน่าจะใช้ต้องใช้สะพานลอยนะครับ โอ้จริงๆด้วยนะครับต้องใช้สะพานลอยเดินข้ามนะ โอ้ยโชว์ควันดำแล้ว อ่าทางนี้ก็มานะ เอาไปไหนครับเนี่ย โอ้ยรอยอบัสซ่อมมาเจอเฉยเลย โอ้ ไม่รู้ไป ที่เที่ยวที่ไหนนะครับเนี่ย แม่มาจังหวะพอดีเลยนะครับ <laughs> โอ้ยดู น่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะรอบที่แล้วผมมานี่ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ นะครับคลิปนี้ อ่าสิ้นสุด การเดินทางกับขบวนธรรมดาที่สองห้าห้าประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับตอนนี้ก็ถึงปลายทางที่นครปฐมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ